สวัสดีครับ พบกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ YP อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นที่สวนนะครับ เป็นที่สวนดินดีปลูกอะไรก็งามครับ มีน้ำตลอดทั้งปี แต่ว่าน้ำไม่ท่วมนะครับ ติดถนนติดคลอง เหมาะทำร้านกาแฟหรือโฮมสเตย์ก็ได้ครับ พิกัดปากคลองเจ็ดแปดริ้วนะครับ หมู่สี่ ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมใส่ที่ใต้คลิปแล้วครับ คลิกตรงที่ชื่อคลิปก็ได้ครับผม เจ้าของขายเองเลยนะครับ คุยง่ายไม่ติดเหลี่ยม ที่สวยๆเหมาะๆครับ ติดทั้งถนนติดทั้งคลอง เหมาะทำสวนเกษตรพอเพียง ทำสวนได้เลยครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ